ค่ะมีคำถามจากทางบ้านค่ะถามว่าการเลือกขนาดของหม้อเราจะเลือกยังไงบ้างคะว่าเพราะว่าในปัจจุบันนี้มีหม้อหลายไซส์มากเลยและของคุณหมอเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
มีหม้อกี่ไซส์บ้างคะ
ค่ะของที่เรานะคะก็จะมีทั้งหมด3ไซส์นะคะเป็น ไซส์ S นะคะประมาณนี้นะคะไซส์
S ค่ะ
S แล้วก็ไซส์ M ค่ะนี่นะคะจะมีความแบบแตกต่างกันอันนี้ไซส์
ค่ะ
L
L
ค่ะจริงๆเราจะดูตามเขาเรียกว่าพื้นที่หน้าท้องของคุณแม่ค่ะแต่ถ้าคุณแม่แบบตัวเล็กพื้นที่หน้าท้องแบบเล็กเราก็จะใช้เป็นไซส์ S นะคะ
ค่ะอื
ประมาณนี้
ม
ซึ่งความกว้างของฐานประมาณ3นิ้วประมาณนี้ค่ะ
3L ค่ะ
อันนี้ไซส์ M นะคะก็ประมาณ4นิ้ว
4นิ้ว
ค่ะนี่นะคะแล้วก็อันนี้ไซส์ L ก็จะประมาณ5ถึง6นิ้วประมาณนี้ค่ะแล้วแต่
ค่ะ
ใช่ อันนี้ก็เป็นหม้อถนนถ้าเราซื้อมา วันแรกอะเราจะเอาไปแช่น้ำก่อนประมาณ1คืน
ค่ะ
ค่ะก็แช่น้ำเสร็จแล้วก็เอาไปตากแห้ง
ค่ะ
ค่ะก็ใช้ได้ ตามปกติ
อืม
ค่ะ
แล้วเกลือเราใส่แค่ไหนของหม้อคะ
ประมาณนี้ ถ้าเกลือเราจะใส่ประมาณ3/4อะค่ะ
ค่ะ
ใช่ของหม้อที่เราจะใช้แล้วเราก็เสร็จก็ไปตั้งไฟได้เลยอันนี้เกลือเราก็จะอยู่ในถังอันนี้ <laughs> ได้ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อคำถามก็ส่ง่ข้อคำถามมาได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาถามคุณหมอต่อไปค่ะ
ได้ ใช ค่ะยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ